เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้นิสสันนะครับ nissan sunny ปี ศูนย์สอง ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงางามเลย สีสันสวยพร้อมใช้ในราคาสุดคุ้มครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เป็นโฉมอเมร่ายังนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาท สวยกิ๊บกิ๊บเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นครับ หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ ระบบเบรก ABS มี airbag ให้ด้วย ระบบความปลอดภัยครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ใช้ขับเดินทางไกลได้สบาย หน้าเดิมหลังเดิมครับ ประกันก็ยังมีอยู่ครับ ภาษี หกแปด เล่มชุดโอนครบๆนะครับ คุ้มค่าเกินราคา ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำ ถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย เบาะภายในยังสวยครับ เบาะหนังฟูๆ ไม่ขาด ไม่แฟบ แผงคอนโซลไม่แตกหัก ไม่ชำรุด มี airbag ด้วยนะครับ เบาะหนังสวยสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ตะเข็บซอกมุมรอยพับหน้าเดิมหลังเดิมครับ คันหน้าเดิมบาง ห้องเครื่องเดิมสะอาด รถสภาพดีครับ ยางอะไหล่ก็มีให้ ล้อแม็กครับ ยางอะไหล่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย พิกัดดูรถอยู่ปทุม คลองหลวงนะครับ ปทุมคลองหลวง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ